ปุ๋ยน้ำที่ขึ้นทะเบียนปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามีปริมาณธาตุอาหารอะไรบ้าง และมีปริมาณ NPK อยู่ที่เท่าไหร่ ไม่เห็นมีเขียนบอกเลย มีพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอ่ะนะครับ คืออย่างนี้ครับ ปุ๋ยนะครับทะเบียนปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ คืออันนี้นะครับเขาจะไม่ได้เขียนปริมาณ NPK ไว้นะครับ และก็ไม่ได้เขียนธาตุรองธาตุเสริมอะไรไว้นะครับ เพราะว่านะครับ ปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียน ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ คืออาจจะต้องมีปริมาณ NPK ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 30นะครับร้อยละ 30 ขึ้นไปนะครับธาตุรองธาตุเสริมนะครับ มีทุกธาตุอยู่แล้วนะครับ และถ้าสมมุติว่าอยากจะใส่ธาตุไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถเขียนลงได้นะครับ สักธาตุหนึ่งสองธาตุก็ได้ครับ แต่ถามว่ามีกี่ธาตุครับอยู่ในปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม มีครบหมดทุกธาตุเลยนะครับ และมีไนโตรเจนนะครับอย่างต่ำนะครับ15 ฟอสฟอรัส 5 โพแทสเซียม 10 นะครับ อันนี้คือกฎหมายบังคับครับ ถ้าจะขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ จะต้องมีปริมาณ NPK รับรองที่ร้อยละ 30 สูงกว่านั้นได้นะครับ ต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทะเบียนนะครับ แต่ในปุ๋ยเคมีที่เป็นน้ำนะครับ จะต้องเขียนนะครับข้างกล่องหรือว่าข้างขวดให้ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับเราเปรียบเทียบดูกันครับว่า ระหว่างปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ กับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ จะต้องเขียนสูตรให้ชัดเจนนะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยว่าใส่ NPK หรือว่าใส่ยูเรียเท่าไหร่ใส่ฟอสฟอรัสเท่าไหร่ใส่โพแทสเซียมเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายครับ อันนี้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ว่าด้วยกฎหมายนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้ยังไงนะครับ ก็ต้องทำตามนะครับ ปุ๋ยเคมีจะต้องเขียนนะครับ แต่ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีปริมาณรับรองนะครับ จะต้องผ่านการตรวจการวิจัยนะครับ อันนี้คือทำไมปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ไม่ว่าเป็นของบริษัทไหนผลิตก็ตามแต่ครับ จะไม่มีเขียนนะครับบอกนะครับ แต่รู้กันนะครับ คือรู้กันนะครับว่ามีปริมาณ NPK ร้อยละ 30 และมีธาตุรองธาตุเสริมครบแล้วนะครับ